สวัสดีครับพี่น้อง อยู่กับช่องบ่าวฟรีสไตล์คือเก่าครับ มื้อนี้สิพามาเก็บเห็ดคือเก่าพี่น้อง แต่ว่ามาตอนเช้า 7-8 โมงแล้วล่ะ มื้อวานมาตอนบ่ายก็ได้แน่พี่น้อง เห็ดเขาไค ช่วงนี้ก็เห็ดเขาไค เห็ดอื่นก็น่าสิบ่ออกแล้วเนาะ มันบ่มีฝนดอกพี่น้อง เดี๋ยวรอยายลาวก่อน ยายลาวบ่ทันมาพี่น้อง ผมมาฮอดก่อนก็รอลาวคราวหนึ่ง เดี๋ยวจะเข้าไปในป่าพร้อมกัน เอาล่ะพี่น้อง จั่งใดก็ไปลุ้นไปชมไปเก็บนำกันเด้อพี่น้อง เช้านี่สิมีเห็ดหยังให้เก็บแน่ น่าสิเหลือแต่เห็ดเขาไคล่ะพี่น้อง เห็ดเขาไคช่วงนี้ก็บ่ทันวายปานใด มันบ่มีฝนซื่อ ถ้ามีฝนนี่ก็สิออกหลายอยู่พี่น้อง เอาละ ไป เดี๋ยวพาไปเก็บนำกันพี่น้อง พ้อแล้วครับพี่น้องนี่ เห็ดปวกขี้เถ้า ดอกหนึ่ง ดอกใหญ่เลยพี่น้อง ดอกแรกแหกหมานพี่น้อง ดอกแรกแหกหมานพี่น้องเอ้ย ดอกใหญ่เติบอยู่ ไปต่อครับ นี่พี่น้อง เห็ดเขาไคเขียวครับ ดอกหนึ่ง มีดอกเดียวเว้ยพี่น้องเอ้ย นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง อยู่ใกล้กัน เปิดใบไม้เบิ่ง เห็ดกอดอกหนึ่งพี่น้อง งามอยู่ นี่ ขาแข็งๆ โอ้ย ฮอยคนเคลียร์แตกบึมๆ อยู่พี่น้องนี่ ฮอยคนเคลียร์ แต่ก็ได้อยู่ดอกหนึ่งพี่น้องนี่ ใกล้โฟมเลยนี่ เคลียร์ เห็ดเขาไคเขียว พอได้อยู่พี่น้อง เคลียร์ไปเรื่อย นี่ดอกซ้ำนี่หลายๆ ดอกนี่ก็ปนอิ่มคือกันล่ะพี่น้อง พุ้น ยายเราอยู่ทางพุ้น ยาย เราอยู่ทางพุ้นครับพี่น้อง ไปลุ้นกันต่อครับ พี่น้องเบิ่ง มาออกอยู่ทาง สองดอกตัวนี้ อ๋อ มันสีแค่นี้พี่น้อง นี่ ที่พี่น้องมันแตก เห็ดหน้าฮ้อนหน้าแล้งพี่น้อง นี่ครับ ไปต่อครับ ไปต่อ พี่ดอกหนึ่งพี่น้อง นี่แหละครับ ช่วงนี้ก็ดอกซ้ำๆ นี่แหละพี่น้อง พอได้แก่อยู่ สะสมไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ได้หลาย บริเวณนี้ก็สิมีหลายอยู่พี่น้อง ไปลุ้นกันครับ พี้ดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ ดอกงาม ดอกงาม นี่ นี่ครับ มันฮ้อนแฮงพี่น้อง ดอกมันแตก พอได้อยู่ นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง เคลียร์ไปเคลียร์มาก็พ้อ เห็ดเขาไคขาว นี่ หาเคลียร์ตามใบไม้อะ พอมีอยู่พี่น้องเอ้ย สองดอกพี่น้อง ดอกนี้ออกสีเนาเนาะ ปล่อยเป็นเสือดอกนี้ ดอกเดียว นี่ดอกนี้แข็งปก ดอกนี้ขาแข็งอยู่ ปกไว้ นี่อีกสองดอกพี่น้อง นี่ งามเลย จูมงาม อุ้ย มดแดงเว้ยพี่น้อง นี่ดอกหนึ่ง อุ้ย ดอกนี้เน่าแล้วทิ้ง อู้ พี่น้อง มดแดง อุ้ย อุ้ย ไป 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 ดอกนี้เฒ่าแล้วพี่น้อง ปล่อยไปครับ มดแดง นี่พี่น้อง พอหันมาทางหลังปุ๊บเจอดอกใหญ่พี่น้อง เพีย ใต้ขอนไม้ นี่ โอ้ย มีดอกไข่ขาวดอกใหญ่พี่น้อง สีแม่ หมานอยู่ หมานอยู่ ไปครับ อยู่ทางหลังนี่เองเมื่อกี้ นี่ เมื่อกี้มดแดงอยู่พี้ หันมาทางหลังก็พ้อเลย อยู่พี้ ไป ไปต่อพี่น้อง เบิ่งดอกนี่พี่น้อง เอ้ย เพิ่นมานอนอยู่พี้ นี่ นอนหลีอย่างดีเลย เห็ดเขาไข่ขาว ได้อยู่ ไป พี่น้องมาเบิ่งดอกนี่ครับ เพีย โอ้ย งามคักพี่น้องพี่ งามแฮงพี่น้อง จูมนี่ โอ้ สะออนนี่พี่น้องเอ้ย จูมนี่แข็งโป๊กเลย นี่พี่น้อง โอ้ จูมงามว่ะ แต่ยังสี่จัก 10 เนาะพี่น้อง 10 ดอกนี่ พอแกงเลย พอป่นเลย พอแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ อยู่ใต้กกไม้ นี่ เห็ดเขาไข่ขาว บ่มีคนเห็นบ่ ดอกยังแข็งอยู่ นี่ จูมหน่อย พอได้อยู่นี่พี่น้องนี่ สองดอก โอ้ย พอมีแฮงสู้งานต่อ ไปพี่น้อง ไปลุยต่อครับ ดอกไข่เขียวดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ โอ้ย ได้อยู่ แข็งอยู่นี่ หมานอยู่พี่น้อง หมานอยู่ พอมีแฮงสู้งานต่อ พ้อดอกใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย นี่ เบิ่งมันเดิง ใบไม้มันเดิงขึ้นมา เนี่ย ดอกสวยๆ พี่น้องเอ้ย เห็ดเขาไข่เขียว พอมีแฮงสู้งานต่ออยู่ เคลียร์เบิ่งพี่น้อง ใจเย็นๆ เอาละพี่น้องเอ้ย กำลังย่างออกจากป่าแล้วครับ นี่ เห็ดที่ได้ ได้เคิ่งกะต่าพี่น้อง เห็ดเขาไข่ หมานอยู่พี่น้อง ย่างออกมารอยาย ยายเราอยู่ทางพุ้น ทันได้ออกมาเลย เอาละพี่น้อง มื้อนี้ก็พอมีแฮงสู้งานต่อเนาะพี่น้อง ฮ้อนจน เอาละพี่น้อง จั่งใดก็อย่าลืมกดติดตามคือเก่าพี่น้อง เป็นกำลังใจกันนะ ช่วงนี้ก็หาอยู่หากินตามฤดูกาลพี่น้อง เก็บเห็ดก็พอได้อยู่พี่น้อง สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆ คนนะครับ ที่เข้ามารับชม คอมเมนต์ พูดคุยกันได้ครับพี่น้อง สุดท้ายนี้ขอลาไปก่อนพี่น้อง ขอกลับบ้านก่อน สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ